สวัสดีค่ะ พบกับครูเกษียณชาแนลนะคะ ในช่วงเช้าๆ วันนี้ตั้งใจ ที่จะพาเพื่อนๆเลาะทุ่งสักหน่อย อู้นี่แม่ ต้นมอน มอนเบอรี่ มันเบอรี่ <laughs> โอ้ใบใหญ่คักแท้ ใบใหญ่จัง ฝนดีค่ะ ฝนลงมาดีมาก อันนี้มันเบอรี่เรานี่ มันสูงนะคะ เราก็เลย ดึงเขาโค้งลงมา โค้งลงมาทำเป็นซุ้ม ทำเป็นซุ้มอุโมงค์ มืดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพาเพื่อนเลาะก่อน มาเป้าหมายเราจะไป เลาะดูนาก่อน เลาะทุ่งก่อน ออกมาตรงจุดนี้ วิวตรงนี้สวยนะคะ ที่เห็นเป็นภูเวียง ภูเวียงนะคะ ภูเวียงจะอยู่ทาง ประมาณทางด้านทิศใต้ของหมู่บ้านเราไหม ประมาณนี้แหละ ภูเวียง ภูพานเฮที่เราย้ายวันนั้น มีจังใดนอนี่ เป็นคือเป็นเหลือง เหลืองที่กาบเดียว ก็คงจะไม่เป็นไรเนาะ คงไม่เป็นไรนะคะ นี่เราออกมาตรงนี้ที่ตรง ออกมาจากบ้าน แล้วเราก็จะไปตรงที่เป็นทุ่งนาของเรานะคะ ที่เรายืนเป็นขอบสระตรงมุมขอบสระ ขอบสระตัวแรกพอดี จะเป็นป่ากล้วยนิดหนึ่ง กล้วยประมาณ 6-7 กอนี่แหละ นี่ก็ออกสู่ทุ่งนาแล้ว พากันเล่นน้ำเนาะ พากันเล่นเล่นเขาเนาะ พญาไซมาเห็นนะนะ ภูพันเฮต้นที่สอง นี่ค่ะป่ากล้วย ที่เห็นเป็นกอกล้วยร้อยหวี ก็จะมีหวีให้มีเครือให้เห็นอยู่ มีหนึ่งต้น มีแค่นี้ก็กล้วย นอกนั้นก็จะอยู่ที่แปลงเก่าเหลือไม่กี่กอ นี่แหละค่ะล็อกนี้ตรงนี้แต่ก่อนเคยเป็นแปลงไอ้ กล้วยมะลิอ่อง เราเคยลงมะลิอ่อง แล้วก็ส่วนที่เราเดินอยู่นี่ก็จะเป็นต่อไปก็จะเป็น กล้วยหอม กล้วยหอมทองนะคะแต่ก่อนตรงนี้ สุดท้ายเราก็มา ทำเป็นสระ เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพ ภูเก้า <laughs> เลาะทุ่งนะคะช่วงนี้เราเลาะทุ่ง แนะนำสถานที่กันหน่อย เพื่อนๆบางคน ก็อาจจะยังไม่เคยได้เห็น ไลฟ์ของเราในช่วงที่เราพาเลาะ มันจะเป็นช่วงเลาะรอบขอบสระ เราเคยเลาะเป็นประจำ และส่วนมากเราจะชอบที่จะ ไลฟ์สดรอบที่นาของเรานี่แหละ สะดวกดี ปีที่แล้วนะคะปีที่แล้วตลอดปีเลย อุ้ยหญ้าขน เต็มขั้นแท้ขั้นนี้เลยค่ะ ฝนตกดีเนาะ อันนี้ก็ พี่เขยกับลูกชายก็มาทำนาที่แปลงนาของเรานี่แหละ ก็ให้เพื่อนทำ ดีกว่าที่เราจะทิ้งไปเปล่าๆจอดเอาไว้เฉยๆไม่ได้ทำ ก็ให้พี่เขยกับลูกชายมาทำ เพื่อนทำเองนะคะ ทำเองจัดการเองทั้งหมดเลย ปล่อยไว้มันก็มีแต่หญ้าขึ้น พูดไหมเข่าเพิ่นสูงเหรอ เพิ่นลงได้จังหวะเหมาะเด้ค่ะ มาเฮ็ด นาก่อน พอดีฝนมา น้ำกะขัง <laughs> น้ำกะขังมันก็มีตายเป็นบางมองมันมองมันบ่เกิด สูบน้ำออก สูบออกจากหน้าใสสา หลังจากหั่นกะแล้ง แล้งแล้วเพิ่นก็ได้ หลานเอก็ได้ สูบจากสามาใส่นา <laughs> อันนี้เป็นยกที่สามค่ะ ยกที่สามนี่ฝนตก ฝนตกพอดี จากน้ำที่สูบ จากสานี่ค่ะ สูบจากบ่อนี่ สูบจากบ่อนี่พอดีฝนตก ก็เลยเป่งจากน้ำมาใส่ <laughs> สาน้ำเต็มคือเก่า ดีได้แล้วเนาะ สบายสบายค่ะ แบบสบายสบายเลย ตอนนี้พาหมูรอนา พาเพื่อนๆรอนา คุณไหมคะหญ้าขน หญ้าขนเยอะเลย เอามามือนั้นก็เป็นตายอดนิดเดียว ตอนนี้ก็แตกใบแล้ว ฝนพึ่งสิบ่ตกพึ่ง หยุดตกว่างมื้อสองมื้อนะคะ ฝนหยุดตก ตอนนี้เขาก็วิดน้ำแล้วใหญ่วิดน้ำแล้ว สบายแล้ว กะทิเอแล้วก็ ช่วงที่เราหว่าน แล้วก็พอเราหว่านแล้วเขากำลังขึ้นฝนก็มาน้ำเลยมาท่วม แล้วก็เลยได้ดำเอาค่ะนี่ ดำแล้วก็ติดแล้วตั้งหลักได้แล้ว มื้อวานมื้อก่อนนี่ก็ เพิ่นก็ทดน้ำจากน้านี่แหละค่ะลงสา น้ำเต็มพอดี น้ำเต็มขอบสาพอดี พอดีกับฝนเซาตก อุ้ยหญ้าขนช่วงนี้ ได้เวลาตัดแล้วเด้นี่ ถ้ากายนี่ไปก็ว่าแก่ หญ้าขนเยอะ อันนี้ ผู้ใดสิมาตัดเอาไปให้งัวให้ควายก็มาตัดได้ ได้เวลาตัดแล้ว ชมทุ่งค่ะ ชมทุ่ง จิจิ มื้อนี้บ่มีฝนเลย สาลูกนี่ก็เต็ม น้ำเต็มพอดี บรรยากาศท้องทุ่ง เบิ่งทุ่งนาทุ่งที่อยู่ทางหน้า ค่ะ อันนี้เขาเจ้าก็สิสุมคันแทได้ดีเนาะ สุมคันแทเป็นควันขึ้น นี่ละมนต์เสน่ห์ของท้องทุ่ง มันก็น่าดูแบบนี้แหละ ได้เห็นก็สะเวอสว่าง สะเวอสว่างหัวใจ คิดฮอดตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มน้อยเด็กน้อย ลิจี อีหลาขึ้นมาลูก ขึ้นมา ขึ้นมา ไป ไป ไปเลาะทางนั้น ไปเลาะทางนั้น ให้อีลูลิดพาเลาะ ลิจิจังพาเลาะ ไป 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 ลิจิมา ลิดกะจิจัง ตอนนี้หญ้านำขอบสานี่ฮก ฮกขนาดเลยนี่ รกเลย หญ้ายาวแล้ว เบิ่งก่อนค่ะ ดูก่อน ปีกายนี่หอยหลายหลาย หอยเชอรี่ เยินเยิน มาลาไป ไปนะมีแม่ปะ มา เยิน เยินมา ไปบ่ ไปแล้ว น้ำเซาไหลแล้ว ลิจิลิจิ พูดนะ หนูลิด เสียงอีพ่อเอิ้นกินข้าว ลิจิจัง อีพ่อเอิ้นกินข้าวน่ะเร็ว น้ำมีไหลนิดนึงค่ะ ไหลนิดนึง เพราะเอื้อยๆนี่แหละ บุ้ยมันหยังบาดนี่ อีหยังตัวน้อยๆซะมาหลายแท้ ปาด มันหยังน้อบาดนี่ มันคืออะไร ดิจิ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ มันหวกบ่ ตัวน้อยๆไปเป็นฝูงเลย น้อยๆแดงๆ พุ่นก็ไปทั้งพุ่น น้อยแห้ง ดิจิ อีพ่อเอิ้นกินข้าวเร็ว ดิจิจัง เพิ่นบ่ได้สน อีพ่อเอิ้นกินข้าวเร็ว ไปเลยไปเลยไปเลย เอ้า มาได้ใจยิงนี่ ไปพากันไปกินข้าวปะ เข้าบ้านเรา มันพากันมาได้สาย ไปเลย ไปแม่ไปแม่โดโด้ไปแม่ ไปไปลูกละพากันมาได้ไสนี่ ไปไปกินข้าวเด้อ อีพ่อเอื้อนยุ่นไป ตอนนี้เสียง <laughs> อาจารย์วิวัฒน์เพิ่นทำบัตร นี่มื้อนี้เฮาบ่ได้ไป บ่ได้ไปเลย บ่ได้ไปทำวัด พ่อใหญ่เหลี่ยมเพิ่นเอิ้นลูกชายเพิ่นไปกินข้าวแล้ว น้ำนิ่งแล้ว อยู่ทางใดก็หญ้าหลายเนาะ เฮ็ดจั่งใดหญ้าก็ยังหลายคือเก่า น้ำเต็มสาเลยค่ะ สาลูกนี้นี่ช่วงแล้ง ทั้งด้านจุดนี้นะคะ จุดทั้งตะเวนออกนี่ พวกไอ้คุณหนูหนู เพิ่นอากาศร้อนเนาะ เขาพากันมาขุดไอ้ ขุดโพง ขุดโพง ขุดฮู ขุดถ้ำ เขาไปอยู่ในนี่เลยนี่ อยู่ในผนังนี่ ที่มันคือคน ที่มันคือเด็กน้อยเล่นเฮียนน้อย ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศ พอดีกับที่ เราไม่ได้มาเลาะนานแล้ว ให้ดูสภาพ หญ้าเต็มเลย หญ้าเต็มเลย อันนี้เป็นบ่อปลาตะเพียนค่ะนี่ บ่อปลาตะเพียน เอาบ่อที่เฮาผ่านมาเป็นบ่อปลานิล อันนี้บ่อปลาตะเพียน พ่อบ้านเพิ่นก็เที่ยวเอาหญ้าลงอยู่นี่ โอ้ย หญ้าหกเลย ไปไม่ได้เลย ที่แปลงนี้เพิ่นก็เอา มะม่วงหิมพานต์มาลงน้ำก็มาท่วมซะ วันนี้พ่อบ้านเพิ่นสิเอาอันใดบุนี่มาลง จังค่อยทะเบิ่งค่ะ เอาไว้ ไปต่อไม่ได้ไปทางนั้นบ่ได้ ด้านทิศตะวันตก ตอนนี้ พระอาทิตย์ก็ลงแล้วค่ะ แม่นลงย้อนฟ้าครึ้มหรือจังใด ขณะนี้ก็จะเป็นเวลาอยู่ประมาณที่17ไหม 17.43 แล้ว ยามสนธยาแล้ว เอาไปต่อจุดนั้นบ่ได้ค่ะมันหก รกเกิน ไปตาเลี้ยงงัวอยู่เด้เนาะ แต่ก็เลี้ยงบ่ไหว เลี้ยงบ่ไหวดอกเฮาเฒ่าแล้ว ติดต่อลูกชายก็บ่ได้สนใจ หืม หาหยังเฮาอีแม่เฮ็ดหยัง <laughs> เฮาทำไม บ้า หมาแท้ สาลูกที่สี่ เยินเยิน เยินเยินกับบักละ บักละไล่เสือ มามามานี่มา มานี่มา มาที่เร็ว วันนี้ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินเลย ก็จะเห็นเฉพาะ เมฆที่ เป็นก้อนดำๆแบบนี้แหละค่ะฟ้ายามนี้ จะหาสีแดงสีส้มมาฉาบมาทาบก็ไม่มี นี่ก็ยังดีนะคะที่ฝนไม่ตก แสดงว่าพระอาทิตย์ยังไม่ตก ดูที่จุดที่เขาสะท้อนลงในน้ำ พระอาทิตย์ยังลอยฟ้าอยู่นะคะ มา มา มานี่เลย มานี่เลย มันนั่นเป็นบ่อเลิกเนาะ มันเป็นบ่อหมอดิน บ่อหมอดินมันเลิก ตอนนี้ปลาเฮาก็สิอยู่ทางใต้ๆพุ่นละค่ะ นี่เฮาซื้อหอย เฮาซื้อหอยจูบหอยขมนะคะ ซื้อมาปล่อย ก็เห็นหลายอยู่แห่งมีแต่หอยน้อยน้อย นี่ค่ะ จุดนี้เขาจับอยู่นำหญ้านี่ อุ้ย บักหอยแหม หอยน้อยแหม หอยน้อยเยอะจังเลย ถึงจุดนี้ จุดแปลงผักของเฮา ช่วงฝนตกบ่ได้มาเบิ่งเลยค่ะ แม่นนี่ เพี้ย <laughs> เพี้ยลง เพี้ยคือลงอันต้นถั่วคักแท้วะ ถั่วพุ่ม แม่ต้องหาอหย่างเนาะมาฉีด หาอะไรมาฉีด สารตัวใดเนาะค่ะ ประสานตัวใดมาฉีดมันจั่งสิบ่เป็นอันตรายกับเฮา เก็บมาแข่งกัน แข่งต้นเดียว เป็นแข้งเป็นเขือ มันคือเหลืองแค่ มะม่วงมหาชนก มหาชนกก็กำลังสิ ทอดใบไม้แล้ว เก็บมะเขือก่อน มะเขือ มันเป็นช่วงที่ คนกับพากัน ขี่รถกลับบ้านกัน กลับบ้านกัน คือกันล่ะค่ะกับนกกับ กาเฮา บินกลับรวงกลับรังของตนเอง สิมืดแล้ว ทั่วพุ่มกว่านี้ก็สิได้กินอยู่เดะเนาะ ใบแตงที่เป็นจั่งซี้วะหึ เป็นตารอดบ่ บรรยากาศในยามนี้ ก็เฮากับพาหมู่เดินเลาะทุ่ง เลาะทุ่งของเฮา มันไปบ่ได้นั่นดีปานใดค่ะเพราะว่า มันรกจัง หญ้าขึ้นหนาเลย เฮาก็สิขอ รอบนี้เราก็สิขอลงคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในมื้อหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ